เป็นงาน SLOWDRIVE ครั้งที่ 5 ค่ะ
เช้าวันศุกร์ที่ผ่านมากิจกรรมของกลุ่ม SLOWDRIVE นะครับได้เริ่มขึ้นโดยการนัดแนะเพื่อนๆนะครับให้มาพบปะสังสรรค์กัน โดยเพื่อนๆคนไหนที่ว่างและก็พร้อมก็จะมากัน จะว่าไปแล้วนะครับกิจกรรมแบบนี้เหมาะกับคนวัยผู้สูงอายุที่นั่งๆนอนๆอยู่ที่บ้านแบบไม่มีเพื่อนจะคุยพอมาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้ก็จะได้พูดได้คุยสนุกสนาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องอำกันซะมากกว่า เพราะว่ากลุ่มนี้จะมีจิ๊บพัทยา มีแบงค์304นะฮะมีน้าเหลิมยอขอ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะมีมี่ถุงยางระเบิดนะครับพรุ่งนี้ถ้าเจอกันเมื่อไหร่นะฮะเพื่อนๆคนไหนที่นั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะท้องเข็ดท้องแข็งกันไปตลอดเวลาเลยนะครับและเสน่ห์ของที่นี่นะครับไม่เหมือนการ meeting ของกลุ่มอื่นๆนั่นก็คือที่นี่จะมีครัวกลางโดยมีพี่อ้อยและก็พี่ศรีอดีตเชฟโรงแรมดังนะฮะมาปรุงอาหารให้เรากินกัน ซึ่งถือว่าเป็นทีมงานที่ไปไหนก็จะทำให้ผู้พบเห็นและก็เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยได้ฝากท้องกันอย่างอร่อยไปเลยนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับมีเมนูแกงส้มคนหลายใจผัดผักรักชาวแคมป์แล้วก็หมูทอดกอดเมียเขาและอีกหลายเมนูเลยนะฮะทยอยออกมากันจนน้าเหลิมบอกว่าพอก่อนเดี๋ยววันงานจริงหรือว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไม่มีเมนูทำนะครับ
แกงส้มหัวมันกับหมูย่าง
นั่นคือหัวมันเหรอ
มันขี้หนู กับไอ้นี่กับ หมูย่างอันนี้สูตรทางใต้ กินเลยกินเลยข้าวก็มีนะแต่อย่าเพิ่งกินเลย
เอ็มทำไมถึงรู้จักร้านนี้
นุกเขาไปทำภายในนุกรถโฟล์กเนี่ยเขาไปทำภายในกับเอ็มแล้วเวลาเราจัด meeting กันเนี่ยนุกเนี่ยเขาทำงานเสาร์อาทิตย์เขาไม่มีโอกาสได้ไปเลย ก็มีวันหนึ่งนุกก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เอ็ม ไหนๆผมก็ไม่มีโอกาสไปพี่เอ็มแล้วพี่เอ็มมาหาผมดีกว่างานนี้เลยเกิดขึ้นเอ็มก็เลยมา meeting ที่นุกทำงาน
มีทัศมีแล้ว
ราคามันไม่ทิ้งกันเพราะว่าเหมือนคนนี้เนี่ย
ชาวบ้านสองชาวบ้านสอง
ใช่
ไอ้อุปกรณ์มันเหมือนกันหมดเขาก็ลำบากเราก็ลำบากที่บอยทำ
มิตไหนเหมือนกัน
ตอนนี้ต้อมก็ลำบาก
ใช่ใช่ใช่
จอง5,000
ใช่ใช่
ต้อมมัน
แต่ไปเจอคน
พอมันขับมาเนี่ยพอมันจะแซงนะแม่งเปิดไฟเลี้ยวฟุบออกเลย โอ้ยผมเกือบชนหลายรอบนะ
เวลามันบิดแบบโผล่หัวขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
10 ล้อแต่ถ้าใส่ป้ายวิ่งดี
แต่สายอีสานน่ากลัวสุด
ใช่
ใช่
ไม่ ค่ากินค่าอยู่ก็รู้แล้ว
คิดว่าจะจัดงานที่ต้องซื้อเองอะไรอย่างงี้
โอ้เอ็มทิป 7,000 อ่ะ
เมียเขายังเช่าได้เลย
เฮ้ย
แล้วนี่เช่ามากี่วัน
สองคน
เขาไม่ได้พูดถึงคนนี้
อีกคนนึง
Feel the wind as it brushes right over my cheek. See the haze as it covers my eyes.
พยายามจะบอกว่า
My body's in tension, no man can destroy.
เมื่อถึงเช้าวันเสาร์นะครับนุกกับเปียวซึ่งเป็นผัวเมียกัน และก็เป็นพนักงานของ Wonderland ด้วยในตำแหน่งผู้ดูแลและก็ฝึกฝนสัตว์ทั้งหมด แล้วก็เป็นสายแคมป์กับพวกเราด้วย พาเราไปใกล้ชิด และก็ทำความรู้จักกับสิงโตที่นี่ให้แนบแน่นโดยการกอดรัดฟัดเหวี่ยง ซึ่งถือว่าเป็นการทักทายของเจ้าที่ที่นี่เลยนะครับ มีหลายคนที่กลัวจนไม่กล้าเข้าไปแม้กระทั่งในกรงสิงโตนั่นก็คือแบงค์304นะครับเจ้าของโรงงานอลูมิเนียมชั้นเยี่ยมของเมืองไทย เพราะว่ากลัวโดนกินเป็นอาหารเช้านั่นเองนะครับ
ตำแหน่งที่นั่งได้นะคะ ตรงนี้พี่สามารถนั่งแบบเที่ยวได้เลย เวลาจะจับหรือกอดกอดให้เต็มที่ แต่หนูว่ามีคนกลัวแล้วเสื้อเหลืองบอกว่าจะไปขับ
ผมไม่ได้ผมก็ว่าเสียงอะไรกุมงำงำนู่พี่แบงค์
พี่รู้ไหมว่าพี่คือตัวล่อของมัน มันรู้ว่าพี่กลัวมัน ที่เข้ามาก็คือเนี่ยค่ะแบบเปรี้ยวเลยถ้าจะจับจับให้เต็มมือกอดให้เต็มมือถ่ายเปรี้ยวเลยเดี๋ยวเปรี้ยวถ่ายรูปให้แต่ห้ามเกาห้ามลูบห้ามเดินย่องเดินปกติเวลาเดินอ่ะห้ามขานหน้าจริงๆแล้วอะค่ะแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรมีเปรี้ยวอยู่แขนคอเป็นต้นไปห้ามจับแต่ถ้าจับต้องจับให้เต็มมือเลยเหมือนหนูอะหนูจับได้นุกจับได้แต่คนอื่นเลยไม่แน่
อย่าทำให้สยิวใช่ไหม
ไข่เป็นต้นไปห้ามจับเพราะอะไรอย่างที่บอกแล้วค่ะมันจะรู้สึกว่ามันไม่นิ่งแล้วมันจะลุกถ้ามันลุกพี่ไม่ต้องวิ่งนะถ้ามันลุกแล้วก็มันวิ่งอะไรคือมันเหมือนแมวค่ะพยายามทำความรู้สึกว่ามันคือแมวพี่ไม่ต้องกลัวพี่กอดได้เลยแต่ห้ามเกานะ
ไม่เกาไม่จับ
เนี่ยจับแบบ
แค่นี้พอแล้ว
พี่ไม่ต้องกลัวถ้าพี่กลัวพี่จะได้ภาพ
สวยมากเลยอะ
พี่
สง่ามาก
จะได้ภาพแบบ
พ่อกับลูกหน่อย
ได้
มองเห็นหน้าลูกเปล่า
ต้นตามเหยียบมาเลยลูกใกล้ๆเลยค่ะแต่อย่าแผงคอพี่
เร็วอย่างนี้เร็วเร็วโอเคสวยเลยรอโอเค เมื่อกี้เคหันคอไปแบบ จะเลีย
ไปเลยไปเลยไม่เล่น
มันจะกัดพี่น่ะ
นั่งใหม่ไปนั่งใหม่
ไม่เขาได้กลิ่นพวกหมาพวกอะไรด้วยไหม
พี่จิ๊บเขาอยากจะเล่นด้วย
เขาจะเล่นเขาเลียเขาเลีย
มันแมวมันมาแล้ว
เดินให้ดี
หนูเลยต้องสร้างความรู้สึกก่อนจะเข้ามาตลอด
เดินให้ดี เดินไปอีกหน่อย
Feel it all coming down as I stand in the way and I'm lost on the ground and sound as I catch myself dreaming your eyes in my mind. I know I am safe and sound.
เป็นงาน SLOWDRIVE ครั้งที่ 5 ค่ะ เราจัดขึ้นที่ Wonderland อยู่ที่มวกเหล็กสระบุรี ตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มเดินทางกันมาเยอะแล้วนะคะ พาชมบรรยากาศ อีกครึ่งชั่วโมงนะจะมีความบันเทิงที่หน้าเวทีก็ขอเชิญเพื่อนๆ มาร่วมสนุกกันนะคะ จะมีกิจกรรมจับฉลากเพื่อชิงของรางวัลมากมายวันนี้อีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาเจอกันที่หน้าเวทีนะ
ทางนี้เองนะครับก็อยากจะโม้ให้ฟังนิดนึงว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ นอกจากส่วนตรงนี้นะฮะที่เป็นลานกางเต็นท์เนาะมีทั้งวิวตรงนู้นด้านนู้นนะครับสุดขอบนะครับที่เป็นริมลำธารนะครับ ทางด้านขวามือถ้าสุดทางนู้นนะครับก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะครับที่เราทำไว้สวยๆก็เป็นอีกวิวหนึ่งนะครับ แล้วก็สายน้ำเส้นนี้นะฮะจะเป็นเส้นแบ่งจังหวัดนะครับ นี่คือสุดขอบของสระบุรีแล้วข้ามไปฝั่งนู้นคือโคราชแล้ว นะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ผมห้องน้ำห้องท่าเราก็จัดเต็มไว้ให้นะครับ นอกจากตรงนี้นะฮะที่เป็นส่วนของกิจกรรมกางเต็นท์นะครับ ด้านในเราก็มีสวนสนุกสวนสัตว์นะครับ หรือว่าเป็นรีสอร์ทอยู่ข้างในด้วยนะครับ มีหลากหลายสไตล์เลยสไตล์คาวบอยก็มีสไตล์รถคาราวานก็มี นะครับผมนะรวมไปถึงห้องอาหารสวนน้ำร้านกาแฟนะครับ เรียกว่ากิจกรรมด้านในนี่ก็หนาแน่นนะครับ แต่ตรงนี้ก็ให้เป็นบรรยากาศธรรมชาติไปเลยนะครับเผื่อรอบหน้านะครับ มาเที่ยวอีกเนาะรอบนี้อาจจะตั้งหลักไม่ทันนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ รอบหน้ามาเที่ยวอีกก็ฝากกิจกรรมหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ของด้านในรีสอร์ทไว้ด้วยนะครับสวนสนุกของเราชื่อ Wonderland สระบุรีนะครับฝากไว้เผื่อครอบครัวไหนมีเด็กๆ มาแคมปิ้งด้วยนะครับ ก็นอกจากกิจกรรมแคมปิ้งก็พาเด็กๆเข้าไปเที่ยวสวนสนุกสวนสัตว์ด้านในได้นะครับ
เมินมาแล้วดวงใจไปหา ก็เมินแล้วนะที่เฮาพบกัน มีบ้างไหมมีใครฉัน คิดเตอหากันก็คงจะดี ใจอู้บ่ได้ใจอายขี้จู คอยอยากอู้ฟังได้จ้า สาวเป็นกาแก้วตาดอกไม้ แต่งเติมแต่ไม่เฮาเคียงกัน ก่อนอรุณแสงทองพัดที่ว่าหมอกนั้นอยากขึ้นมาพร้อมฟ้าละวัน ก็ไปยามค่ำคืนน้ำคลุมพัดทอพอจันแอบฝักรักลงลอยในสายลม กอดชะไหนสิ่งสองยอสิ่งซึ่งถึงสามกินลมเงาวนอยู่ในเสียงเพลง เก็บประทีตามตามเคียงต่อเติมในพันดังที่วันนั้นว่าความยามที่คุณ ลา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  ลาลาลา ลาลา ลา เขาคือใครเป็นใครกันมา มาอ้อนมาจ้าแล้วลาฉันไป ตั้งแต่คนและมนต์เอาไว้ อยากจะไหนคุณ thank you ก่อนอรุณแสงทองพัดที่ว่าบอกนะอยากมาบอกฟ้าละวัน ก็ไม่ยอมค่ำคืนต้องคงพัดพอพอจันแต่ฝากความลงลอยในสายลม อบกอดจะได้ สิ่งสอจอสิ่งซึ่งถึงสาวกินลมเราลอยอยู่ในเสียงเพลง เก็บประทีตามตามเพียงต่อเติมในฝันดังชีวันนั้นก็เคยยามที่คุณ ก่อนอรุณแสงทองพัดที่ว่าหมอกนั้นอยากมาพร้อมฟ้าละวัน ก็ไม่ยอม
อยากจะเต้นอยากจะดังไม่รู้จะทำยังไงมันไม่พึ่งใครใครใส่หัวให้ฉันทุกทีไม่อยากประกาศสักดาบนพื้นฝันจะเพลงกับคนน้อยคนนี้ เป็นลมจากแดน ไอ้โย ชีวิตมันท้าทายเกิดมาบนโลกใบนี้และความแข่งขันก็สูงเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีอยากจะสูงเกินฟ้าและพบเจอแต่สิ่งดีๆก็ขอให้ตัวผมนี้ เป็นศิลปิน โอมจะเสกคาถามหารวย โอมเจ้าคือนักรบจากแดนมา เอาปัตติเยเอาปัตติเทเทนาเอาปัตติยาเอาปัตติทาปัตติโทเอาปัตติเยเอาปัตติเทเทนา ไม่น่าเลย เอาโชว์ลีลากันได้ครับพี่
สุดยอดจริง โอ้
มีเสน่ห์แค่ใครมองข้ามข้ามใครก็ได้ทุกไปทุกที รูปทรงเสน่ห์แน่แน่ยิ่งยิ่งได้เพลงสาว สาวบางโพนี่โกจริง สาวบางโพนี่โกจริง สาวบางโพนี่โกจ สาวบางโพนี่โก้จริงๆ ถึงทำกับฉัน ได้
พี่เอเขาบอกว่าถ้าสาวบางโพมาเขาลุกเฮ้ยหนูขอให้แล้วนั่นไง นั่นไงจะรอพี่ลุก จะรอดูพี่ลุก พี่หมีไม่มาพี่หมีขออ่ะใครขออ่ะเนี่ย ใครขอลุกมาเร็ว
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ก็รักกันชอบกันก็เลยวันอยู่ อยู่ดีๆอยู่เธอก็จากไป จะตอบของเครื่องใช้ฉันก็ดูดี แต่สีที่บอกมาเล่กลับหายไป ฉันเก็บเงินสะสมซื้อเป็นชุด แต่แว่นไม่พัสดุเธอก็เอาไป ข้าวของเงินทองฉันจะไม่ว่า เดี๋ยวเสื้อลายกัญชาของฉันไป ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เยี่ยมมากครับทุกคนครับมา
โอ้จะดอกสแบงเพื่อถึงไปแรงรวมก็ลอยคนจะตกมาคอยมาถึงเวลาของป่าของคน คนอยู่เมืองไกลขึ้นบางบอนจากมาโดนโอ้
เมื่อถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับ กิจกรรมของที่เนี่ยบอกได้เลยว่าเยอะมากๆ ถ้าเราอยากจะทำแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากทำก็นั่งชิลๆอยู่หน้าเต็นท์ก็ได้เหมือนกันครับ แต่เราเลือกที่จะเดินชมภายในของ Wonderland เพื่อชมธรรมชาติและบางอย่างที่เราไม่เคยพบเห็น ที่นี่มีคาเฟ่สวยๆ กาแฟและน้ำหวานอร่อยๆ ให้เราได้ลองดื่มลองชิมกันอย่างเต็มที่ เราใช้เวลาเดินชมกันอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ กับการชมจุดจำลองสถานที่ต่างๆ ไว้ให้เราได้ดูสวยงามมากๆจริง ๆ นะครับ
แม่บอก บ้านก็เป็นเหมือนไม้ดิบ ผสม ดูดีเลยอะ แล้วราคาไม่แพง
ขายวิวธรรมชาติ
ที่ไม่ได้นอนที่นี่แต่ไปจองที่หนึ่งไว้ เป็นโดมธรรมดาเลยนะโดมไฟนะ คืนละ7,000 ได้ โหถ้าเอานั้นยังไม่จ่ายตังค์ผมเอานั้นเลย 7,000ไม่ได้เรื่อง
นาน
เหนื่อย
ทำงานไงทำงานก็เลย ไม่มีเวลา นี่พอเกษียณแล้วเนี่ยก็เลย ไปวิวที่สวยมาก
ใช่
กล่องนี้ง่ายๆครับ เป็นระบบ DC อย่างเดียว มีข้อดีคือต่อแอร์ 24 โวลต์ได้เลยครับมีจุดเชื่อมต่อด้านข้างให้นะครับ ต่อง่ายๆ ถอนหมุนน็อตต่อ แล้วก็สามารถใช้ไฟ 12 โวลต์ได้ด้วย ข้างหน้าก็ USB ได้ มีพวก main switch เบรกเกอร์ปุ่ม reset แบตถ้าเราใช้หมดเกินไปอะครับ หน้าจอก็จะบอกทุกอย่างเวลาเราใช้นะฮะ น้ำหนักไม่หนักครับ ประมาณ 20กิโลฮะเบาสบาย ผู้หญิงยกได้ครับ ใส่รถได้ทุกคันนะครับ ไปกางเต็นท์นอนในเต็นท์ก็ได้ฮะ สเปคตัวนี้ 24 โวลต์ 200 แอมป์ครับ ราคาอยู่ 29,500 บาทครับ เหมาะสำหรับได้ทุกคนนะครับ ถ้าเราจะใช้ 220 เราก็พ่วงอินเวอร์เตอร์ได้ครับ หาซื้อมาพ่วงเองได้ ถ้าไปไว้ในเต็นท์ก็ยกเข้าในเต็นท์ แต่ถ้าใครติดแอร์ 24 มาแล้วก็จ้ำโดยตรงได้เลยครับ เหมาะสำหรับงานแคมป์ outdoor ข้างนอกนะครับ และก็ camper van ทุกท่านนะครับที่มีงบไม่เพียงพอ เป็นสารตั้งต้นให้นะครับสำหรับราคาในชุดนี้เปิดตัวที่ 29,500 บาทนะครับ แต่สมาชิกในกลุ่มแคมปิ้งด้วยกันตอนนี้ก็คุยหลังไมค์ได้อาจจะลดได้อีกนะฮะช่างวุฒิสุพรรณขอบคุณมากครับ
It tastes bitter.
Like secondhand smoke, like a crowded party.
ได้เสร็จสิ้นงานของ SLOWDRIVE ก็สนุกสนานมากครับ ได้เจอพบปะเพื่อนๆ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดด้วยอย่างน้องเอ็ม SLOWDRIVE นะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับ ที่น้องเอ็มจัดครับ ในครั้งต่อไปก็ยังไงเดี๋ยวติดตามในเพจ SLOWDRIVE ได้อีกทีหนึ่งครับ ก็จะเจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ได้มาพบปะสังสรรค์กัน แล้วก็ได้มาฟังเพลงลากเก้าอี้มานั่งคุยกันครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องต่างๆ ครับ เพื่อนๆ ท่านไหนที่สนใจจะมางานนะครับ ก็รอติดตามในเพจได้ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ในฐานะที่หนูเป็นผู้คอยดูแลนะคะ คอยช่วยดูแลในลานตรงนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่แคมป์เองด้วย ขอแนะนำนะคะลานของเราเป็นลานเปิดใหม่ลานของเรานะคะ เปิดเสาร์อาทิตย์ และทุกวันสามารถติดต่อได้ทางเพจรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา หรือทางเพจ Wonderland นะคะ หรือติดต่อผ่านเปรี้ยวก็ได้ ส่วนใครที่สนใจนะคะ จัด meeting ต้องขอขอบคุณนะคะ วันนี้ทาง M SLOWDRIVE ที่มาจัด meeting ในลานของเรา เป็นการประเดิมลานครั้งแรกเลย หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย และมั่นใจว่าห้องน้ำของเรานะคะ มีรองรับคนจำนวนมาก มีทั้งสวนสนุกสวนสัตว์ สายฮวงจุ้ยนะคะ หากสนใจให้ติดต่อทางเพจนะคะ ใครที่มาเป็นรูปแบบครอบครัวนะคะอ้อเรามีห้องพักด้วยค่ะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ หากใครสนใจก็ติดต่อผ่านเพจได้เลย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอ็ม SLOWDRIVE นะครับ ก็เป็นผู้จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ งานนี้เป็นงานที่ผมจัดมาครั้งที่ 5 นะครับ เราจะจัดปีละครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 ก็จะเป็นงาน meeting เล็ก ๆ นะครับนะไม่ได้เป็นงาน festival อะไร ก็มีดนตรีสดมีอะไรเล็ก ๆ น้อยๆจบไปแล้วคืนหนึ่งเหลือสมาชิกอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็ทยอยกลับกันแล้ว คืนนี้ยังเหลืออีกคืนหนึ่งขอบคุณสถานที่แห่งนี้นะครับ Wonderland ที่ให้เราได้เข้ามาใช้นะครับ ทุกคนนะฮะประทับใจมากว่าโอ้โหสถานที่ดีมากห้องน้ำดีมาก บรรยากาศเราไม่รับสมาชิกเยอะนะครับ ตั้งใจจะปิดแค่ 70 คัน แต่น่าจะทะลุไป100 คันแล้วครับ แต่ก็ยังหลวมๆอยู่ จอดให้แน่นๆนะผมว่า 200 คันได้ที่นี่นะครับ แต่ว่าเราเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวจะแน่นเกินไปและจะไม่ทั่วถึง ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมงานกันครับ
Like secondhand smoke, like a crowded party. Time.